เวลเยอะกันเยอะเกิน
ลงไหนครับ ลงเมียลงบ้านแล้วกัน
นั่นน่ะสิ มันก็จบตรงนี้แหละโม
<coughs> เวลาเวลานี้ไม่มีคนเออก็จริงอะเรามาเล่นเร็วเกิน ถ้าถ้าเล่นตอนเลิกงานยังพอว่าใช่ไหม
เวิร์ดเวิร์ดเวิร์ด
แต่ตอนคืน stream ก็ไม่มีคนดูอยู่ดีนะตอนคืน
เอาฟังอ่ะ
คนเขาไปเล่นเกมไปดู
ฟังอ่ะ
ฮะ
หนังตามสไตล์เขา
ฮะ
มีคนลงเหรอ
ไม่ฟัง
ไม่รู้ไม่เห็นสบายลงนี่แล้ว
มันปรับภาพไม่สวยขึ้นเหรอหรือมันปรับให้มีตอนกลางคืน
เอ้าเจอละไอ้เหี้ยที่ฮุกเจอไว้หน่อย
ให้สบายกัน ไปเก็บเจมา
ทำไมบั๊ก บั๊กอีกแล้วเหรอ
พักอะไร
บั๊กเดิน บั๊กเดินไม่วิ่ง
เยอะ
เขตระวังนะ บั๊กเดินอีกแล้วอ่ะ อัปเดตแพทใหม่ก็เหมือนเดิม
ฮะ แต่ทำไม
โอ้
เออ
ระวังระวังชิบหายแล้ว อยู่ไหนอ่ะ อยู่ข้างล่างเหรอ
อืมอยู่ข้างบน
ข้างบนคือ
ไอ้เนี่ยตรงที่มาร์กแดงอ่ะ
ไม่เห็นมี
ชุบนะครับ มันยิงแล้วมันไปแล้ว มันยิงแล้วมันไปเออมาแล้วมาแล้ว
เขตมาช่วยหน่อย
ไหนอยู่ไหนกัน
มาแล้วมาแล้ว มันมาหาแล้วมันมาหาแล้วแป๊บนึง
มันอยู่ตรง มันอยู่มันอยู่ตรงบันไดทางตรง
เราไปแล้ว
ข้างหลัง
ดุบ ดุบดุบดุบสมัยยิงนกไปแล้วตัวนั้น เอ้าทำไมมันยิงเอออะ
มันเดินติด
<laughs>
เอ้าสมัยเก็บอะ <laughs> จบ
เฉียดเจ็บ
เอาละ
อ่ะเกี่ยวอะไร เกี่ยวอะไร
ไม่รู้
เก็บระเบิดโดดระเบิดโดด
ไม่ระเบิดโดดมันอยู่กับเขตเถอะ
เก็บเลย เฉียดเก็บ
แม่งโคตรใส่ร้ายอ่ะ
<laughs> เมื่อกี้เห็นเดินสมัยหัน
นี่ เอากล่องไปเอาเอากล่องไปกล่องมารีได้เรื่อยๆดิ เข้าไปวะ
นะ
ระวังนะน่าจะมีตี้มาอีก
เอาแบบอร่อยอ่ะ เอามันมีเฟสนี่
โอ๊ยยิงไม่โดนได้ยังไงเนี่ย
นี่แหละ
โอ้บอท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 ยิงแรงเกิน
โอ้ยโว้ยโว้ย
โอ้ บอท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 
นี่อุปกรณ์ทั้งตี
เฮ้ย หมดหมดไม่ใช่ด้วยเย่ เอ้าใส่ไปเลย
ไปไปไปเปิดด้วย
อะไรวะมัน
นี่ทำไมทำไมเนี่ยนี่นี่
อะไร
ทำไม mark ไม่ได้นะ
เออที่ชาร์จ
เออชักให้เพื่อนหน่อย
ไปไปไปเปิด
เคลียร์กัน เคลียร์พวกนี้กัน พวกนี้บังอาจ มีคนสลิงมา พากันเก็บของนะ ไปดักเลย
เดินไป ไปเปิด
มีคนสลิงมาสองคนละ อุ้ย น้องหนึ่ง
ยิงทำไมเนี่ย
นี่สไนเหรอ
เฮ้ยมีตี้ใหม่ไหม มีตี้ใหม่ไหม โอ้
เออ
ได้ยินว่าทนายมีที่ไหน
มาหนึ่งมาหนึ่ง
ได้ยินได้ยินได้ยินแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่
ตายหนึ่งตี้
กำลังหาของไม่ใช่ยิง
เลยตี้หนึ่ง
กำลังหาของกำลังหาของ
ชิบหาย มันโดด โอ้ยมันโดด
เอาปั๊มยาก่อน
เป็นหนึ่งนะเป็นหนึ่งนะ อุ้ยโอ้ โดดลุม
อ่ะเรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไง
มันก็จะไปนี่แหละ
สองคนโดดใส่อีกสองคนหนี
ตอนนี้แหละเดี๋ยวมันก็มา
ทนายอัดมากเลย
มันยิงยากกว่าเดิมมา sniper ทำไมต้องมาพร้อมกันด้วยวะสองตี้
อ่ะสองตี้เหรอ
ฆ่าไปแล้วตี้หนึ่งเลยตี้หนึ่งแต่อันนี้มีตี้ใหม่มาอีกนี่ แสดงว่าเป็นสามตี้
เขตเขตมีที่หนีใช่ปะ
เฮ้ยอย่าไปเคาะมันได้ยิน <laughs> ไปเลยไปวิ่งไปเก็บเลยสลิงหนีก็ได้ มันมีรถอยู่นี่
เอ้ยสมัย
ก็
ไม่สมัยมี
เออไปเก็บไปเก็บแล้วก็โดดขึ้นรถอะ
ที่โดดอยู่ เดี๋ยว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 ไม่ไม่โดดขึ้นแล้วหรอกเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเลยไม่สน
ไปเลยไปเลยไปเลย ช้าเกินมันมาหาศพ
ไปไป let's go
กดกดกดโอเค
เอาไอ้คนที่
sniper ไปเลย ไปไปไกลๆเลยขับรถขับรถขับรถไปไกลเลยมันตามมันตาม มันวิ่งตามแล้วมันวิ่งตามแล้วมันมีรถมันขับรถตาม มันขับรถตามเห็นวงไหม
ตามใคร
ตามทั้งสองคนอ่ะเอ้ยมีคนอยู่หน้าสมัยขึ้นรถเลย
ตามใคร ทำไมเราไม่มาด้วยกันวะทำไม
สมัยชุบตรงนี้ไม่ได้มันมา
ไม่ไม่ไม่ เอาเพื่อนไปก่อน
มันมา มันมามันถอดเหรียญแล้วมันรู้มากมันรู้มากมึงนั่นน่ะมันขับมาแล้วมันรู้มากตรงนี้ตอนนี้ อย่าวิ่งไปหาบอดบอดยิงยาง
นั่น
ชิบหายแล้ว มันยิงยางแน่ๆสอกซ้ายไปออกซ้ายไป ออกซ้ายไปเลยเออตรงไปตรงไป
ไปแหละ ไอ้เหี้ยสองตัวแล้วนี่หว่า
มันไล่เขาถึงบอกว่ารีบขับรถหนี
ช่วยด้วยเกต
<laughs> ชิบหายเลย
ช่วยด้วย ยิงมันตาย
เรียบร้อยยางแตก
ไหนอยู่ไหนกันเลย
มามาละ ยิงไปลูกยิงมัน
ไหนมันอยู่ไหน
เขตตกแล้วสมัยตกเขาแล้ว
เอาอยู่
เอ้ยสมัยนี้ได้อยู่นี้ได้อยู่
ก็ถึง ก็ถึง ก็ถึงบอกขับรถหนีเลยมันวิ่งตามจริงๆ
สมัยรอบไปนะ
เอ้ยในน้ำมันโยนเวฟได้ปะ
มันยิงได้มันขับรถไปดักอยู่ดีว่ายน้ำไปก็ไม่รอดไปมีที่โดดนี่หว่า มันจะยิงที่โดดเขตไอเขตหนีไปที่อื่นเลย ออกซ้ายเออไปหาเขตเลย ตรงไหนมีสลิงวะ สมัยไปทางบ้านไปทางบ้านอย่าไปตรงนั้น มันทางตันนะ
เฮ้ยไปเรา
ตันอะไรเออ นี่ชุบเลย
แต่เราอ้อมแบบ เอาชุบเลยบ่
ทำนะ
มันตามสมัยใช่ปะ
ไม่รู้มันอาจจะได้ยินเสียงชุบก็ได้ แต่เราเอารถแล้วหนีเลยก็ได้เขต ขอ sniper นะแค่นั้นพอ ขอ sniper ปืนเคาะก็ได้
อะ เอามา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 
ดูให้ว่ามีคนมาไหม ไม่น่ามันน่าจะไปหาสมัย
กระสุนมันนิดเดียวเองอะ
ไม่เป็นไร
<coughs> ปืนเคอบอกปืนเคอไม่มีสโคปนะ
เอ๊ะสมัย
เอารถเอาทำไมรถจะพัง
เออไอ้เหี้ย
เอ้ยตรงนี้ฝีมาตก
ไปทางนู้นดีกว่า คันนี้คันนี้
นี่ไงนี่นี่ที่ชุบ
ชุบแล้วชุบแล้ว
เออที่ชุบจะไปหาที่ชุบอะไรอีก
เฮ้ยมีคนมาเขียดเขียดเขียดขึ้นมาเขียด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 
เอาบอก
เขียดขึ้นมา
ไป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 
มันมามันมาไอ้มิโดริยะไอ้ตัวเมื่อกี้เลยเชี่ย ตัวที่มันฆ่า รู้มากว่ะ รู้มากว่ะ มันจะมาฟาร์มเมื่อกี้มันไม่คิดว่าเราชุบนี่
เดี๋ยวสมัย
เยอะ
วิ่งมาหาที่ชุบลูก
อ๋อ
แต่ลูกแต่ลูกเจอแล้ว
อ๋อ เดี๋ยว
มันอยู่คนละฝั่งนะสมัย
เราไปรับสมัยยังไงดีปะเนี่ย สมัย
เออสมัยอยู่
เออสมัย
มาทางไหน
ขอบวงสี่ทาง
มีรถอยู่ อู้สมัยมีรถอยู่
มันมีดักไงมันดักอยู่ตรงนู้นนะ
ไหนมาให้หน่อยมามาในแมป มาในแมปให้หน่อยครับ
มาร์กอะไร
มันอยู่ตรงไหน
มันอยู่บ้านเนี้ยมันอยู่นี่เนี่ยมันวงอยู่เนี่ยเห็นไหม เมื่อกี้มันยอมถอดเหรียญเพื่อตามสมัยอ่ะ มันยอมถอดเหรียญเพื่อตามสมัยเมื่อกี้เกือบแล้ว
ตามไม่ได้หรอก ตามตามใครตามสมัย สมัยนี้นักจูกันเทพ
มันมาแล้วเขต
เอ้า
เอ้ยไม่ใช่อีกอีกเหรียญมา
มันยิงกันกันหน้ามีคนยิงกันกันหน้าเว้ย
เราไม่ได้ถือเหรียญใช่ปะ
ไม่
ไม่เนาะ
นี่น็อกตัวหนึ่ง น็อกใครไม่รู้
หนีเลยหนีเลย
สมัยมีเหรียญหรือเปล่า
ทำไมไม่มีไม่ได้ถือ หรือเปล่าวะไม่นี่
ไม่เนาะ
ไม่ถือ ก็รู้เป็นคนเปิด
ใช่โดนฆ่าไปแล้วไง เหรียญเลยไปอยู่กับมัน วันนี้หาปืนอย่างเดียว
เฮ้ยบอทขึ้นมาดิ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เอ้ย
ลุกลุกนี้
อ๋อเขตจะไม่ได้อันนี้เหรอโอเคไป
เฮ้ย ที่หกกว่า
มา <coughs>
เพื่อนอยู่ที่อยู่คนละซีโร่กันเลยด้วย
เติมน้ำมันหน่อยใช่ไหม เติมน้ำมันหน่อย
เปลี่ยนคันไหมไม่มีคัน
โอ๊ย
อุ้ย
ใส่น้ำมันแล้วทำไมมันยิงวะฮัลโหลเกม เสียได้ศูนย์อ่ะ
สบายชิลมากเลยอ่ะเนี่ย
เราไปทางขอบวง
ทำไมอยู่ไหน เอ้าทำไมอยู่นู่น
มาอยู่กลางวงเลยเนี่ย
เอ้าเราอยู่นอกวงเหรอโอเค
เราอยู่ขอบวงแล้ว ใช่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเหลือเวลาอยู่ ฟาร์มกัน ถ้าไม่เจอไอ้พวกเข้าวงเหมือนกันนะ
สมาอยู่ภูเขาที่สูงที่สุดนะ มองเห็นจากไกลๆก็น่าจะเห็นสมาอยู่
มีคนฟาร์มไหมก่อน
ฟาร์มไปแล้วแหละ แต่เราอันนี้มันคืออะไรกันแน่ อี เอ็ม พี อ๋อ
มันคือ หายตัวแล้วก็กดหายตัวออกมันก็ระเบิดมา อี เอ็ม พี อ่ะ
อ๋อ
มัน มันแรงอยู่นะ รู้สึกว่ามันแรงอยู่นะ เฮ้ยของฟ้าไม่เยอะเลยเว้ย เฮ้ยที่ฮุกมีใครยังไม่มาอยู่
เหลือ shotgun
โอ้โห เขียน นี่ที่ฮุก
โอ้โหก็ไกลเกิน เพราะคุณจะให้ไปถึงนู่นเอาวงมา
เฮ้ยวง
เอ้า สมัยอยู่กลางวงเด็ก
โอเคมาเคลียร์มา
เนี่ยสมัยอยู่กลางวงเด็ก
เกาะรถไปด้วย ไม่
ไม่เป็นไรสมัยมี ไม่มีบอท สมัยมีบอทอยู่กับเพื่อน
อยู่บนนู้นเลยสินะ ดูวงดิ
บน
มันถอดเหรียญเหรอ ไม่นี่มันไม่ได้ถอดโอเค
สมัยอยู่บนภูเขานะครับ
กำลังไป อันนี้เหลือกี่คน โอเคเหลือไม่กี่คน
เจอกันที่เกาะ
จะมาไหมจะมาก่อนไหม
ถ้าไปจะจะไปทำไมมีที่โดดที่โดดเยอะแยะ
มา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 เลยมาเลยเพราะว่าไม่มีของต้องยึดมา ต้องทำเหมือน ต้องทำเหมือนของเยอะหน่อย ก่อนจะมีของเราต้องทำเหมือนมีของ เราจะขโมยปืนเราก็ต้องทำตัวเหมือนมีปืนถูกไหมสมัยถูกไหมเขต
แต่แต่เรามีแค่ปืนพก
เออ มันมีคนโดดอ่ะเนี่ยมีคนโดดอ่ะ
เนี่ย
เฮ้ยใครยิงเออ
เนี่ยเนี่ยอยู่ข้างนอกเห็นไหมอุ้ยเอ้า
เอ้า
ติดวาร์ป
ไอ้เหี้ยเขาว้าพอดีเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่ไม่ไม่เขาวาร์ปพอดีมันดันเราออกมันกลัวเราบัก
เราทำ เหรอ
โอ้โหแล้วกูวาร์ปสองรอบเขียดขึ้นเลย ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
อ่ะสมัยถึงแล้วนี่อยู่ไหนกันนะไปถึงแล้ว
กำลังขึ้นกำลังขึ้นกำลังขึ้นมีคนยิงอยู่
ไปถึงแล้ว
เขียดยึดไปเขียดยึดไปเขียดยึดไปเดี๋ยวยิงกัน
อยู่ไหน แล้วแล้ว
ยิงไล่กัน
เขตอยู่ไหนวะข้างล่างเหรอ
มันอยู่ข้างล่างตีนเลย ร้อยสิบ
อ๋อนี่เขตดีวะ <laughs> บอทสมัยอยู่ไหนอะ บอทฮิวด้วย
มันอยู่ไหนวะ มันวินวอล์กเหรอ อยู่ใต้สะพาน
มีบล็อกเนียนอยู่นะ โอ้ย
เจอละ ร้อยสิบก่อแตก
อ๋อบอทบอทสมัยเหรอ นึกว่าคนที่เกียจตั้ม
โอ้โห มีกระสุนสไนไหม มีกระสุนสไนมี
มีแหละมันมีสไนอะ
มีกระ มีกระสุนปืนกลไหม <laughs> เหลือสามนัด
กระสุนปืนกลเหรอ
เหลือสามนัดเอง
เขตก็มีถ้าเขตให้ลุกไปอะ
อืม นี่ร้อยยี่สิบนัดนะอยู่ข้างบนนะ
ขอบคุณครับ ในข้างบน อ๋อ ช็อตกันเหลืองหกนัด ตอนนี้ข้างล่างยิงกันอยู่ <laughs> ไปยิงกันเลย
ไหนดูวะ
เนี่ยกระสุนสไนไม่พอไป
ไหน อืมสไน
ขอบคุณครับ สิบเอ็ด
คนละนิดคนละหน่อย
อยู่ไหนเอ่ย เฮ้ย ลืมเปลี่ยนสโคปไอ้บ้าเอ้ย
เอา เริ่มเป็นสโคปเริ่มเป็นสโคปเหมือนกัน ดูเสาไฟเอ้า
เอามันหลุดออกจากสโคปเยอะ
อะไรเนี่ย
<coughs> สวัสดีครับ อะไรครับเนี่ย ไปแล้วบอกเฉยๆอะไรครับเนี่ย อยู่ก่อนครับ คุณเป็นซับผมไหมเนี่ย คุณดูผมบ้างหน่อย เออ
เอ้ยผมก็ดูคุณอยู่นะครับผมก็ดูคุณอยู่
<laughs> เป็นซับผมหรือเปล่า คุณฟุก สวัสดีครับ อีกห้าสิบวิมีวงซ้ายเห็นนะ วงซ้ายกำลังขึ้นเขา
เฮ้ยมันมีคนบินเนี่ย
ใช่ไหม บินมาปะ
มีคน
นี่
ตรงเสาตรงเสา
รถนี่
ตรงเสามีคน
นี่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 
เรากระสุนไม่พอสู้อะ
กระสุนโน่นกระสุนมาสั้นคน
กระสุนไม่พอสู้อยู่ดี
เนี่ยมันอยู่ในมันอยู่ในพุ่มเนี่ย
โอเคเราเราเราโดดเข้าวงเลยสามสิบวิเราต้องไปจองพื้นที่ด้วยมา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  พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
อ๋อ
บินตามมาบินตรงไปเลย เชี่ยไม่มีไอเทมเคลื่อนที่
ยังไงบนเขานี่ บนเขามันมีที่ฮุก
ทำ ใช่แต่มันขึ้นยังไงอะ
ก็อ้อมตรงนี้
นี่ทางนี้มีทางนี้มี ลืมเลยทางนี้นี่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  นี่นี่นี่มาตรงนี้มาตรงนี้
บนเขามีที่ฮุกเอ๊ะ
มาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ย
อ๋อ
กดซับแล้วไม่ดูก็ได้ โอ <laughs> เค อะไรครับเนี่ย มันมีคนยิงกันอยู่อ่ะ
อย่าขึ้นไป อ่า
เฮ้ย นี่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  มันสไลด์ลงไปข้างล่าง ข้างล่างมีการยิงกันอยู่ ไอ้ตัวนี้อยากอยากยิงมันจังเลย โอ้ยยิงไม่โดน ไอ้ดุก กระสุนยิงน้อยอยู่
รู้ปะ
น็อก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 ซ้ายซ้ายซ้ายใครชุบอ่ะ
อ๋อนี่นี่นี่
น็อกตายเลย
ไปเอาของไปเอาของ
เวลของเวลของ
มีคนอยู่บนนี้
ดูให้ด้วยนะรอบๆมีคนปะ
อันนี้ผู้สูง
ไอเทมเคลื่อนที่อยู่ไหนวะ
ไงที่หก นี่
อ๋อ นึกว่ามันไม่มีไอเทมเคลื่อนที่ รถใครอ่ะ ไม่มีคนกดหัวเราใช่ไหมเนี่ย
ไม่มี
เนี่ยข้างล่างยิงกันอยู่
ไม่สูง
เฮ้ยมันชุมันลุกแล้วเหรอ ตายเลยอันนี้ตายเลย เฮ้ย
อ๋อนี่นี่
เอ้ย
ข้างหลัง
มีมีคน
มีคน
ข้างหลังข้างหลัง
มีคนวิ่งมา
ข้างหลังตรงรถอ่ะ มันอยู่นอกวงใช่ปะ เอ้าทำไมลงไปคนเดียว
มันกำลังวิ่งมา
ตาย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  กระสุนสไนด์
ชิบหายละ มัน มันไอ้บนยอดเขาสูงสุดข้างหลังเราเนี่ยมัน มันอยู่ในวงไหมวะลอง mark ดิ มีใคร mark ได้ไหม
ไหนอันนี้เหรอ
อยู่ในวงไหมอยู่
ไม่นอกวงนอกวงนอกวงดิ
ระวังนะดูให้อยู่เขตอย่าไปนะ
ไปหาที่โดดไว้ดีกว่าเขี่ยข้างบนนี้มีที่โดด
นี่ที่โดดอยู่นี่ที่โดดอยู่นี่ <coughs> มันขับรถไปไหนสักที่อ่ะ มันเอารถไปด้วยเหลือสามสามแล้ว เหลือสามสามแล้ว
ไอ้เขียดว่ะ
อ่าเนี่ยโชว์เดินช้าโชว์เนี่ยอ่ามีใครทำได้ไหม <laughs> โอ้ยเฮ้ย
นี่เหรอ
บัก
เดี๋ยวนี้เงี้ย เงี้ย
เออ
นี่ไง ฝั่งนี้
คนเหรอ
ไม่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอานั่นน่ะ
เนี่ย
เนี่ยบนเขาสูงๆเลย
อาร์ พี จี
เฮ้ยมัน
อาร์ พี จี
ไอ้ ช่วยหนูด้วยจ้า
มันกำลังสลิงลงมันจะสลิงลง
โอ้ย
ไม่สลิงลงตายอะนะ มันล่อเหรอ อ๋อมันล่อ ตัวตัวตัวนี้ร้อยสิบหกเจ็บ เจ็บเจ็บมันโดนวงมันโดนวงกันทุกคน โอ้ยกูก็โดน
กูก็โดน
กูก็โดนมันยิง
เล่นสไนยิงยากจัด
เฮ้ยไอ้ที่มีรถยาดิ
ใช่ที่ที่ที่ยิงเราแต่แรกเลย ฆ่ามันได้ไปแล้วคืน
ใส่กระสุนก่อนไปเบอร์หนึ่งแล้วเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
อุ้ยวิ่งไม่ออก
ร้อยสิบแปดหลังรถชุบ
ใครก็ได้ช่วยด้วยโดนลุมแล้วทางขวามา
โอ้ ยิงไม่ได้เหรอ
ไหนวะ
ระวังทางขวา ขวาเลย
ไม่ตรงรถชุบกัน นั่นรถชุบบังอ่ะดู
มันวิ่งลงขวาไปแล้วมันวิ่งลงขวาไปแล้ว
มันถอดเหรียญตัว น็อกน็อกมีระยะน็อก
มันมีอีกสองคนน่ะหนีไปแล้ว
นี่
อยู่ไหนอ่ะ
ไม่ต้องเล่น
แปดสิบเจ็ด น็อกตาย
มีอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงแถวเนี้ยมันลงมาแล้วอ่ะ ใช่เหรอ อยู่นั่นเหรอ
ใช่
เออ
อ้าวมันย้อนกลับไปเหรอ เจ็ดสิบ
โอ้
หัวโผล่อย่างเดียวเลย น็อกเหลือตัวท้าย
เอ้ยของช้า
เป็นไงเป็นงี้เป็นงี้ อ้า วุ่นวาย <laughs> วุ่นวายชิบหายเลย <laughs>